สวัสดีครับผมหมอดูศาสตร์ธรรมเก้าห้าเจ็ดสัมผัสนะครับวันนี้เรามาให้แนวทางวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับสองห้าหกห้านะครับมีเลขอะไรบ้างนะครับเหมือนเดิมนะครับเลขไหลนะครับแต่งวดนี้เราเปลี่ยนใหม่นะครับเพราะว่าดวงเลขมันจะเปลี่ยนนะครับก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด หก เก้านะครับอันนี้คือเลขไหลจะมาทุกงวดเลยนะครับส่วนกำลังวันพฤหัสนะครับก็มีเลขศูนย์ สอง สี่ สาม แปด เจ็ด เก้า ห้านะครับผม นะครับงวดนี้สามตัวเราจะให้สามตัวเลยนะครับสามตัวเลขเด่นนะครับ จากสูตรที่เราทำนะครับก็คือเลข เจ็ด แปด สามนะครับ เก้า แปด สาม หก เก้า สาม สี่ เก้า เจ็ด ครับ แล้วก็สอง หก เจ็ด ครับ เลข เก้า แปด เจ็ด ห้า ห้า สอง เจ็ดนะครับ ก็ สาม แปด เจ็ด สี่ หก สอง ครับ หก ห้า สอง ก็เลข หก สี่ สอง เจ็ด สอง สี่ ครับ อ่า สาม แปด สาม นะครับ เจ็ด แปด หนึ่ง แปด หก สอง ครับอันนี้เราได้เลขสามตัวแล้วนะครับ ต่อไปเราให้เลขสองตัวนะครับผม สองตัวเลขเด่นนะครับเลข สี่ สอง นะครับ แปด สาม แปด เจ็ด เก้า สาม เก้า เจ็ด หก สอง สอง เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า แปด ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด แล้วก็ตามด้วยเก้า สองนะครับผม กันเบิ้ลนะครับเลขแปด แปด สอง สอง สาม สาม แล้วก็เจ็ด เจ็ดนะครับผม อันนี้คือเราได้เลขแล้วนะครับตามนี้นะครับ นะครับ ต่อไปเราก็จะให้เลขอ่า เป็นตัวเด่นนะครับตัวเด่นก็คือวงกลมนะครับส่วนดอกจันนี่คือตัวกันนะครับผมนะ เราเริ่มกันเลยนะครับ ตัวเด่นของเรานะครับวันนี้ที่เรา เล็งไว้นะครับก็คือเลข นี่นะครับ เลขนี้นะครับ ครับ ส่วนเลขนี้เป็นเลขกันนะครับเลขกันเนาะ ครับ เลขเด่นเรางวดนี้ครับคือเลข แปดสาม แปดเจ็ด ชุดนี้นะครับ แล้วก็ชุดเด่นนะครับผม นี่คือเลขกันนะครับผม กันนี่คือหมายถึงว่ากันหลุดนะครับ ครับโอเคเราได้ตามนี้แล้วนะครับผม ก็ นะครับได้ตามนี้นะครับ เลขนะครับ ใครชอบก็ นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ วันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกห้านะครับตามนี้เลยนะครับผมนะครับ ไม่ทันก็แคปหน้าจอไว้นะครับหากใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้หมอดูศาสตร์ธรรมเก้าห้าจิตสัมผัสด้วยนะครับ นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ เราจะได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับอยากให้ทุกคนมีโชคมีลาภมีเงินมีทองใช้นะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ